คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด Welcome to เปน่า Channel ในค่าย UFA PJ แปดแปด กับเกมสล็อต Way of the Killing ของเรานั่นเองนะจ๊ะท่านผู้ชม อ่าทุนมูนี้เจ็ดร้อยนะ เบาๆบางๆกันเลยนะทุกคน เออ จะมีการ feature ด้วยนะทุกคน มีการเล่น feature ด้วยนะจ๊ะ เกมกิเลนของเรานะจ๊ะ โอ้มาปรับ bet ลดลงก่อนเลยนะจ๊ะ ไปดู อ่ะสิบ รอบที่ยี่สิบนะทุกคนยังยังไม่ feature นะจ๊ะ กดอัตโนมัติไปก่อนนะทุกคน เออ เพื่อ scatter เข้ามาและหน้าหนาวเลยนะจ๊ะอ่าแตกเป็น K King สักทีจะดีใจอู้หู J Jack มาดอกนี้อ่าพวงเหรียญล่วงล่วงลงมาแล้วโอ้โห ยังไง อีกสามรอบโอ้ K King ดอกนี้แทบเต็มแผงอู้ยังไปได้ต่อกับพวงเหรียญแล้ววายเออ J Jack มา โอ้โห แถวสอง J Jack ไม่เข้าเลยอ่าอีกหนึ่งรอบของเรา J Jack มาแล้วดอกนี้มาอีกสองวายดอกนี้โอ้โห สวยงามพระรามเก้าสิบพวงเหรียญ K อ่า Q Queen ทุกคน A N มดนะจ๊ะ และยังไงต่อ โอ้โหอ่าผักมาแล้วดอกนี้นะสุดสวยแตกเป็นแตกเป็นโอ้โห ถุงสมบัติแต่ว่า ก็นะ อ่ะมา feature กันเลยนะ ที่หกร้อยนะท่านผู้ชมอ่ะไปกันเลย scatter โอ้โหรอบนี้ได้มาหกตัวก็ยังดีกว่าห้าตัวนะจ๊ะอ่าบอก free spin บอกตัวคูณโอ้ตัวคูณเพิ่มขึ้นดีละคูณสามเลยท่านผู้ชมอ่าเป็นคูณสี่ด้วยซ้ำนะเรามีทุนเดิมอยู่แล้วนะคูณหนึ่งท่านผู้ชมอ่ามากันเลยจ้าดอกนี้โอ้โหตัวใจแพงซะด้วยแต่ยังอยู่ที่คูณหนึ่งอยู่โอ้โห เจ้ากบนะเต้ากบอ่าสิบดอกนี้วายมาคูณห้าเข้าไปแตกต่อเป็น K King แล้วดอกนี้ยังไปสวยๆเอาวายแตกมาสี่ตัว J Jack ต้องไปได้อยู่แล้วอ่า K King ด้วยท่านที่รักคูณสิบเจ็ดยังไปได้ต่อกับพวงเหรียญและ K King ดอกนี้โอ้โหสามร้อยห้าสิบสามอุ้ย K King มา K King มาแล้วจ้า อ่ะลองใช้สูตรนี้ดูนะท่านผู้ชมแบบว่า bet ก่อนเนาะ bet ก่อนแล้วก็ค่อย feature นะท่านผู้ชมค่อย feature ตามมา K King มาแล้วนะอ่ะมันก็จะทำให้ให้มีโอกาสแตกได้มากกว่านะท่านผู้ชมจากที่ลองแบบมาหลายๆเกมแล้วนะอ่ะ มาจัด J Jack ดอกนี้แล้วคูณยี่สิบเก้าเข้าไป โอ้ยยังไงต่อนะ อีกสามอ่ะ K King มาแล้วคูณสามสิบสามดอกนี้เป็นร้อยห้าสิบมาสิบมาสิบแถวสามไม่ร่วงท่านผู้ชมอ่าอีกห้ารอบของเรานะจ๊ะขอสวยๆงามๆจัดเต็มให้ปังปุริเย่ไปเลยดีเออมาแล้ว Q Queen ดอกนี้นะ โอ้โห กรอบทองไม่มานะท่านผู้ชมเออถ้ากรอบทองมาก็มีโอกาสแตกเป็นวายนะจ๊ะอ่าไปต่อเรื่อยๆเลยตอนนี้นะจ๊ะขอเกี่ยวกำไรอีกสักนิดหนึ่ง feature ไปที่หกร้อยนะตอนนี้ก็กำไรแล้วท่านผู้ชมแต่ก็อยากได้อีกนะจ๊ะโอ้โหโอเค ปิด job ที่เท่านี้พัน สิบเก้ากำไรมาสี่ร้อยกว่าอ่าไปเก้าร้อยนี่แหละมาคิลีนะไอจะขยี้อยู่ให้แหลกนะจ๊ะโอ้โหรอบนี้ได้ scatter สี่ตัวเอาแล้วแย่แล้วอ่า free spin แปดรอบตัวคูณสามก็ยังดีที่ได้ตัวคูณเพิ่ม เพิ่มมาทีละคูณสามไม่เต็มคูณสองนะ K King ดอกนี้แตกมาแล้ว เอ แอน หมดโอ้โหกรอบทองก็แตกแล้วยังไงวายแตกสามตัวสิบก็มาเจแจ็คร่วงดีเทลสามว่ายังไงโอ้โห พักได้ตัวเบลอเทอร์นะทุกคนโอ้โห free spin เข้าอีกหนึ่งรอบเจแจ็คดอกนี้เต็มแผงโอ้โหคูณสิบสามคูณสิบหกก็มา K King โอ้โหไหลต่อไหลไหลยาวไหลลื่นไม่มีสะดุดเลยจ้า อ่าจะไปเป็นรางวัล mega สี่ร้อยกับสองดอกแรกของเรานะ feature ไปที่เก้าร้อยนะท่านผู้ชมเออ ก็ยังมีโอกาสได้ทุบทุนคืนนะจ๊ะถ้า free spin แบบจะเข้าบ่อยๆแล้วก็แตกบ่อยๆแบบนี้นะอ่าอีกหกรอบของเรายังไงโอ้โหเจแจ็คแถวสองไม่เข้าอ่ะโอเคมา K King ดอกนี้ล้อเกือบทุกแถวทุกแนวสามร้อยหกสิบสี่ยังไปได้ต่อไหมโอ้โหมันไม่จัดต่อกับเจแจ็คเลยอ่ะเป็นรางวัลก้อนโตไปนะจ๊ะทุกคนเออมากันเลยมารับชมกันต่อเลยนะจ๊ะหมุน auto ให้เราแล้วดอกนี้สิบมาเบาๆคูณยี่สิบสองเข้าไปคูณยี่สิบห้าแตกต่อไหมโอ้โห K King ก็น่าเข้าเจแจ็คก็น่าเข้ามากเลยอ่าดอกเนี้ยแหละเต็มแผงโอ้โหมาเข้าดอกนี้ท่านผู้ชมโอ้ยสวยงามพระรามเก้าขนาดไม่ใช่ตัวที่จ่ายแพงแม่งยังล่อไปสองพันกว่าเออ ดีงามจริงๆเลยคิวลีเนี่ยอ่าเป็น super mega ไป สองพันเก้าร้อยสิบหก นะจ๊ะอ่าอีกสองรอบของเราทำกำไรให้เราอีกหรือเปล่านะตอนนี้ก็กำไรมา สามพัน กว่าแล้วนะแตกนะท่านผู้ชมเออโอเครอบสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้ทุนเยอะด้วยนะสิบมาดอกนี้คูณเข้าไปอีกร้อยสิบเอ็ดเอ้ย K King ยังมานะจ๊ะอุ้ยหน้าไม่สวยแต่แตกเป็นวายแล้วแบบนี้โอ้โห สวยงามพระรามเก้าโอ้โห สุดยอดสุดปังปุริเย่จริงๆแปดร้อยเจ็ดเดี๋ยวเรามารับรางวัลรวมของเรากันเลยดีกว่าจ้าหวานหวาน สี่พันห้าร้อยเก้าสิบสี่ เกือบครึ่งหมื่นท่านผู้ชมโอเคสำหรับวันนี้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะบ๊ายบายจ้า